นอกจากโรคที่เรา ติดต่อกันนะครับหรือว่าโรคไม่ติดต่อแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เรายังเผชิญกับปัญหาในเรื่องของโรคทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับก็คือโรคซับจางนะครับหรือว่าโรคชักหน้าไม่ถึงหลังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเราก็ยังสามารถที่จะช่วยทำให้ท่านห่างไกลจากโรคที่เกิดจาก ทางสภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะวันนี้เมื่อท่านใช้สินค้าดีเนี่ยนะครับท่านก็บอกต่อครับบริษัทเอารายได้จากการขายสินค้าตรงนี้นะครับตัดออกมาครับ 60% นะครับซึ่งปกติเราต้องจ่ายให้กับค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือว่าการจ้างพนักงานหรือว่าการขนส่งต่างๆพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่ง การที่พ่อค้าส่งได้กำไรไปพ่อค้าปลีกได้กำไรไปครับวันนี้นะครับเราตัดมาเพื่อที่จะจ่ายผลประโยชน์ให้กับคนที่อยู่ในองค์กรหรือว่าคนที่เป็นบริโภคหรือว่าคนที่ทำธุรกิจกับเราครับเพราะวันนี้ท่านเข้ามาท่านไม่จำเป็นต้องไปซื้อราคาเต็มนะครับก็คือราคา 100% เนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับก็สามารถสมัครเข้ามานะครับแล้วก็ ซื้อสินค้าในราคาส่วนลด 20-35% เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ทำให้ท่านสามารถกินราคาที่ถูกลงครับและเมื่อไปจัดจำหน่ายนะครับเป็นตัวแทนของบริษัทนะครับก็ได้กำไรในส่วนนี้นะฮะได้กำไรส่วนต่างด้วยนะครับและเมื่อท่านบอกต่อไปนะครับสร้างเครือข่ายไปนะครับก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามากินถูกลงครับกินฟรีนะครับแล้วก็กินแล้วมีรายได้กินแล้วไปท่องเที่ยวด้วยนะครับหรือว่ากินแล้วมีรถใหม่ขับฟรีๆเลยดีไหมครับแบบนี้ดีแน่นอนนะครับเรามาดูกันว่ารายได้จากการธุรกิจมีกี่ทางนะครับซึ่งมีหลายทางมากเลยนะครับเมื่อท่านเข้ามาร่วมธุรกิจกับ Global One แล้วเนี่ยนะครับนอกจากเรากินเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยรายได้ข้อที่1ครับเป็นรายได้จากค่าแนะนำครับ ซึ่งถือว่าถ้าเราโฆษณาประชาสัมพันธ์บอกต่อไปเนี่ยนะครับมีคนตัดสินใจสมัครเข้ามาต่อจากท่าน และเขาซื้อสินค้านะครับไม่ว่าจะซื้อจากท่านก็ได้ ซื้อจากบริษัทก็ได้ บริษัทก็ถือว่าบริษัทได้ขายสินค้านะครับบริษัทก็มีกำไร บริษัทก็จ่ายผลประโยชน์ให้กับท่าน เพราะว่าท่านเป็นผู้แนะนำนะครับหรือว่าท่านเป็นผู้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทนั่นเองนะครับอันนี้ก็สูงสุดถึง 70% เลยนะครับส่วนอีกรายได้หนึ่งครับเป็นรายได้จากการ จับคู่หรือว่า binary bonus ครับหรือว่าเป็นรายได้ที่ท่านขยายเครือข่ายไปอย่างน้อย2คนครับแนะนำคนอย่างน้อย2คนเข้ามาแล้ววางสายงานซ้ายขวานะแล้วเขามียอดซื้อเข้ามาครับแล้วก็บริษัทก็คำนวณแล้วนะครับตัดยอดออกไปนะครับคูณ 20% ให้กับท่านเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสนะครับการขยายงานนั่นเองนะครับ ไม่ว่าองค์กรของท่านขยายไปขนาดไหนก็แล้วแต่ท่านก็มีรายได้ในส่วนนี้นะครับถึง 20% นะครับส่วนอีกรายได้หนึ่งครับเมื่อท่านสนับสนุนให้เพื่อนของเรานะครับหรือว่าคนที่เราแนะนำเข้ามานะเขามีรายได้จากข้อที่2ครับท่านมีรายได้จากข้อที่3เขาเรียกว่า matching bonus ครับนั่นหมายว่าเป็นค่าลิขสิทธิ์ในการสร้างทีมงานหรือว่าสร้างคนนั่นเองถ้าเรายิ่งสร้างคนให้ประสบความสำเร็จครับวันนี้เราก็ยิ่งประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ แล้วก็รายได้ข้อที่ 4 เป็นรายได้จากกำไรของบริษัททั่วโลกเลยนะครับมาตัดมาเป็นโบนัสประจำตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงให้กับบริษัทครับนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดองค์กรของท่านใหญ่โตขึ้นนะครับท่านก็มียอดขายมากขึ้นเนี่ยบริษัทก็แต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงครับก็มีโอกาสได้รับ 3% จากเครือข่ายทั่วโลกอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีรางวัลชีวิตให้ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวต่างประเทศปีละ2ทริปครับทริปเล็กในโซนเอเชียหรือว่าทริปใหญ่ในโซนยุโรปหรือว่าอเมริกาครับวันนี้ท่านก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้หลังจากที่ไวรัสสงบลงนะครับฟรีๆเลยนะครับแล้วก็มีกองทุนรถด้วยนั่นหมายความว่าวันนี้ท่านสามารถที่จะขอรถนะครับบริษัทผ่อนรถให้นะครับตรงนี้ก็ เริ่มต้นจากเดือนละหมื่นนะจนถึงเดือนละ100,000เลยนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้นะท่านสามารถที่จะท่องเที่ยวฟรีนะครับแล้วก็ขับรถใหม่ฟรีด้วยนะครับแล้วก็รางวัลอีกรางวัลหนึ่งก็คือรายได้จากการซื้อซ้ำวันนี้ท่านซื้อซ้ำเข้ามาเพื่อบริโภคสินค้าต่อเนื่องหรือว่าทำธุรกิจครับท่านซื้อสินค้าซ้ำเข้ามาในรหัสเดิมเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเปิดรหัสใหม่นะครับก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาได้นะครับสูงสุดถึง 75% เลยนะครับ โอเคเราไปดูกันว่ารายได้ต่างๆพวกนี้นะครับมันมาอย่างไงนะครับอย่างเช่นรายได้ข้อที่1เนี่ยนะสูงสุดถึง 70% เนี่ยนะครับสินค้าทุกขวดครับมีคะแนนของมันอยู่นะครับ อย่างเช่นตัวผักเม็ดของเราครับตัวสินค้าหลักเลยนะครับมีขนาด120แคปซูลเนี่ยนะครับมันมีอยู่ที่10คะแนนนะครับ10คะแนนจะถือว่าเป็น10 PV เนี่ยนะครับสามารถที่จะคูณโบนัสกลับคืนมาให้ท่านนั่นเองนะครับกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือคูณคะแนนตรงนี้นะครับซึ่ง รายได้ของท่านจะอยู่ที่ ขนาดการลงทุนของท่านด้วยนั่นหมายความว่าเรามีให้เลือกอยู่4แพ็กเกจนะครับในการลงทุนทำธุรกิจกับเรานั่นหมายความว่าท่านพร้อมขนาดไหนก็สามารถที่จะเลือกลงทุนได้นะครับอย่างเช่นแพ็กเกจแรกครับ2ขวดหรือว่า20คะแนนครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Silver ครับขนาด Gold ครับอยู่ที่4ขวดหรือว่า40คะแนนครับแพลตินัมนะครับก็อยู่ที่8ขวดหรือว่า80คะแนนสูงสุดครับอยู่ที่ Diamond ครับอยู่ที่12ขวดหรือว่า120คะแนนครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ ในการทำธุรกิจเนี่ยสามารถเลือกที่จะลงทุนตามความเหมาะสมได้เลยนะครับแล้วก็ขนาดการลงทุนก็ทำให้นะครับผลประโยชน์ที่แตกต่างกันด้วยนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเป็นท่านเป็น Silver ครับท่านไปแนะนำใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาสู่ระบบของเราเนี่ยนะครับเขาสมัครเข้ามาครับเขาจะซื้อแพ็กเกจไหนก็แล้วแต่นะครับท่านมีรายได้ 30% อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือ30ของ 30% ของคะแนนที่เขาซื้อมาแล้วคูณด้วย30 บาทก็จะเป็นเงินกลับขึ้นมาละนะครับอย่างเช่นท่านเป็น Silver ครับไปแนะนำ Diamond เข้ามานะครับก็คือ 30% ของ 120 ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นรายได้นะครับอยู่ที่ 1,000 นะครับ 1,080 บาทนะครับอันนี้คือรายได้ที่เข้ามานะครับ ส่วนถ้าท่านเป็น Diamond นะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับบริษัทก็จะมีผลประโยชน์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับอย่างเช่น Gold เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นอีก 10% จาก 30 ก็กลายเป็น 40 ครับบวก 10 เป็น 50 ครับแล้วก็ถ้าเป็นแพลตินัมก็จาก 40 กลายเป็น 50 ครับบวกอีก 10 ก็เป็น 60 นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Diamond ล่ะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Silver แล้วเนี่ยจาก 30 ไปเป็น 60 ก็แน่นอนที่สุดนะครับบวกเพิ่มมาอีก 30% เลยนะครับแล้วก็บวก 10 เป็น 70 นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดท่านเป็น Diamond ก็สามารถแนะนำ Diamond เข้ามาได้นะครับท่านก็จะมีรายได้อยู่ที่ 2,160 บาทเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่จะเข้ามานะครับจากการแนะนำบอกต่อนะครับจะแนะนำกี่คนก็ได้นะครับเราไม่จำกัดนะฮะยิ่งแนะนำเยอะก็ยิ่งมีรายได้เยอะนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเมื่อท่านขยายงานหรือว่าแนะนำอย่างน้อย2คนขึ้นไปครับมีการจับคู่สายงานซ้ายขวาขึ้นมาเนี่ยนะครับและท่านมียอดกลุ่มส่วนตัวของท่านอยู่มียอดส่วนตัวอยู่ที่ 20 คะแนนครับบริษัทมีผลประโยชน์ 20% ให้แน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าท่านมียอด2ขวดในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับท่านก็จะมีรายได้ 20% ในส่วนนี้ละนะครับแล้วก็บริษัทก็จะเอาคะแนนนะครับที่เกิดจากการขยายของสายซ้ายขวานะครับอย่างเช่นนะครับตัวอย่างอย่างเช่น 7,000 กับ 3,000 เนี่ยบริษัทก็จะเอาคะแนนที่สูงสุดนะครับที่เท่ากันเนี่ยนะครับตัดออกมาแล้วก็คูณเปอร์เซ็นต์ 20% ให้กับท่าน อย่างเช่น 3,000 กับ 7,000 ก็ตัด 3,000 ออกมานะครับแล้วก็ 7,000 เหลือเท่าไหร่ครับเก็บไว้วันรุ่งขึ้นนะครับคำนวณให้กับท่านทุกวันทุกวันทุกวันนะครับอย่างเช่น 3,000 ครับคำนวณมาแล้วอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ ก็จะโอนเข้าเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของท่านละนะครับโชว์ให้ท่านเห็นว่าท่านจะมีรายได้เท่านี้ละนะครับหลังจากนั้นครับ ถ้าท่านเอาสินค้าเอาเงินตรงนี้ไปแลกซื้อสินค้าครับก็สามารถที่จะแลกซื้อได้เลยนะครับหรือว่าถ้าไม่แลกซื้อก็บริษัทตัดยอดนะครับเมื่อครบ7วันแล้วเนี่ยนะครับ1ถึง7นะครับท่านสามารถเอาไปแลกซื้อสินค้าแต่ถ้าไม่แลกครับวันที่8บริษัทตัดยอดบริษัทจะโอนให้ท่านวันที่14นั่นหมายความว่าจะผ่านระบบธนาคารเข้าบัญชีของท่านเลยนะครับไม่ผ่าน upline ของท่านแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อความยุติธรรมเพื่อความ ถูกต้องในการทำธุรกิจนั่นเองนะครับแล้วก็คะแนนที่เหลืออีก 4,000 คะแนนก็จะเก็บไว้ในวันรุ่งขึ้นนะครับมีคะแนนสายอ่อนมาเท่าไหร่ก็ตัดไปนะครับสามารถสลับปรับเปลี่ยนกันได้นะครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับแล้วแต่การทำงานของแต่ละสายแต่ละสายนั่นเองอันนี้คือเป็นรายได้ข้อที่2ที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าเป็นรายได้จาก binary bonus หรือว่าโบนัสในการจับคู่สายงานนั่นเองนะครับคำนวณทุกวันนะครับจ่ายทุกอาทิตย์ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับเป็นรายได้ matching นะครับถือว่าเป็นรายได้ที่เราสนับสนุนให้เพื่อนเราหรือว่าคนที่ เราสมัครนะครับต่อจากเราหรือว่าเราแนะนำไปในนะครับเขานะครับขยายงานหรือว่าเขามีรายได้ในข้อที่2ครับทำให้เขา มีรายได้เข้ามาปุ๊บเราก็จะมีรายได้ข้อที่ 3 เข้ามาเขาเรียกเป็น matching bonus ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้นะครับเรายิ่งสนับสนุนให้คนอื่นประสบความสำเร็จเราก็ยิ่งมีรายได้โดยแบ่งจ่ายให้กับตำแหน่ง Silver ครับ2ชั้นก็คือชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 10% ครับแล้วก็ Gold ก็ได้เพิ่มอีก 2 ชั้นเป็นชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ครับอีก 5% แล้วก็ Platinum รับชั้นที่ 5 ที่ 6 เพิ่มอีกนะครับกลายอีก 3% นะครับส่วนชั้นที่ 7 ที่ 8 ครับท่านต้องเป็นตำแหน่ง Diamond ครับถึงจะได้รับชั้นที่ 7 ที่ 8 เพิ่มเข้ามาอีก 2% รวมทั้งหมดถ้าเป็น Diamond Director ก็อยู่ที่ 40% อันนี้คือถือว่าเป็นรายได้จากการขยายธุรกิจหรือว่าจากการที่เราสร้างคนให้ประสบความสำเร็จถือว่าเป็น Passive Income ครับเราสนับสนุนให้คนประสบความสำเร็จมีรายได้มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีรายได้เพิ่มเข้านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้าง Passive Income เข้ามา ถึงเรายิ่งสร้างผลก็ยิ่งประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับส่วนอีกอันหนึ่งครับเป็นรายได้ที่สามารถที่จะได้มาจากเครือข่ายทั่วโลกนั่นหมายความว่าใครขายก็แล้วแต่ครับวันนี้นะครับท่านก็จะมีรายได้จากเงินก้อนนี้ด้วยนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดถ้ายอดขายของท่านนะครับ หรือว่ายอดองค์กรของท่านนะครับมีสายละ 10,000 คะแนนขึ้นไปครับบริษัทก็จะแต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้บริหารระดับ Star ครับเพื่อเริ่มต้นจาก Silver Star ละนะครับ Silver Star ครับท่านจะได้ 0.5% จากเครือข่ายทั่วโลกเลยมาเป็นโบนัสประจำตำแหน่งครับแล้วก็ถ้าเป็น Gold Star ก็รับเพิ่มอีก 0.5% ครับแล้วก็ถ้าเป็น Platinum Star ก็รับเพิ่มอีก 0.5% นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่จะเพิ่มเข้ามาละ Diamond ครับรับไปเลยครับอีก 0.5% รวมทั้งหมดก็คือ 2% นั่นเองนะครับจากเครือข่ายทั่วโลกถ้าเป็น Crown Star ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดของการเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทครับบริษัทเพิ่มให้อีก 1% รวมทั้งหมดครับถ้าใครเป็น Crown Star ก็รับผลประโยชน์อยู่ที่ 3% จากเครือข่ายทั่วโลกครับนั่นหมายความว่าทุกขวดที่ออกจากบริษัทไปนะครับบริษัทมีกำไรเท่าไหร่ตัดมาเลยครับ 3% เนี่ยมาเป็นโบนัสประจำตำแหน่งให้กับท่านนั่นเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานได้อย่างแน่นอนและบริษัทมีรางวัลชีวิตให้กับท่านครับวันนี้พาท่าน ขับรถใหม่ครับมีเงินผ่อนรถให้กับท่านครับถ้าเป็น Silver Star ครับรับไปเลยครับ 10,000 บาทต่อเดือนครับท่านสามารถที่จะขอรถใหม่ได้เลยบริษัทผ่อนให้เลยนะครับถ้าเป็น Gold ครับรับ 20,000 บาทครับถ้าเป็นแพลตินัมก็รับที่ 30,000 บาทถ้าเป็น Diamond ก็รับ 50,000 บาทครับถ้าเป็น Crown ก็รับอยู่ที่ 100,000 บาทเพราะฉะนั้นเราจะมีรายได้จากการผ่อนรถอีกต่างหากจากรายได้ปกติของเราครับเพราะแน่นอนที่สุดถ้าเกิดมีเดือนละแสนเดือนละแสนเข้ามารถที่เป็นซุปเปอร์คาร์ได้ไหมครับได้แน่นอนนะครับหรือว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับราคาหลักล้านขึ้นไปเนี่ยก็ใช้เวลาผ่อนไม่ แค่ปีแบบกว่าๆครับก็สามารถที่จะ ซื้อรถ เป็นเงินสดได้มาละนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตนะครับอีกอันหนึ่งครับท่องเที่ยวฟรีครับท่านสามารถที่จะท่องเที่ยวฟรีปี2ทริปครับนั่นหมายความว่าวันนี้นะครับบริษัทพาท่านท่องเที่ยวฟรีๆเลยทริปเล็กก็คือในโซนเอเชียครับทริปใหญ่ก็ในโซน ยุโรปหรือว่าอเมริกาออกไปนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับถ้าเราเปรียบเทียบกับการท่องเที่ยวที่ท่านทำเองเนี่ยนะครับเราทำธุรกิจเองทำเองเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินของเราใช่ไหมครับในการซื้อแพ็กเกจนะครับหรือว่าเรา ออกไปเที่ยวนะครับเราก็ต้องปิดร้านของเราก็รายได้ก็ขาดไปใช่ไหมนะครับแต่วันนี้นะครับถ้าท่านทำธุรกิจกับ Global One ครับรายได้ของท่านนะครับก็ยังมีอยู่นะครับถึงแม้ว่าท่านไปเที่ยวกี่วันก็แล้วแต่กลับมาก็ยังมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอนครับแล้วก็การท่องเที่ยวก็ไม่ได้เสียตังค์ด้วยนะครับบริษัทก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะมีความฝันที่เป็นจริงได้ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับท่องเที่ยวต่างประเทศแบบฟรีๆนะครับแล้วก็มีรายได้นะครับเข้ามานะครับแบบเป็นกอบเป็นกำหรือว่าเป็นการทำธุรกิจกับ Global One ได้นั่นเองนะครับและวันนี้ครับผมมีวิธีการง่ายๆที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสำเร็จโดยเริ่มต้นจากการลงทุนนะครับทำธุรกิจเพียงแค่เงินหลักพันครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับท่านได้ละเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าท่านต้องการที่จะมีรายได้นะครับ เข้ามาเนี่ยนะครับ สมัครเข้ามาเลยครับแล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้านะครับในแพ็กเกจแรกก็คือ อยู่ที่2ขวดครับจากราคา 5,000 บาทก็อยู่ที่ราคา 3,200 บาทครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดท่านลงทุนในจุดนี้ท่านก็จะเริ่มต้นการมีรายได้ละแล้วก็ไปแนะนำครับท่านก็จะสามารถที่จะมีรายได้เข้ามาละ โฆษณาประชาสัมพันธ์บอกต่อไปครับคนที่ต้องการมีสุขภาพดีต้องการมีรายได้นะครับใครที่ต้องการไปท่องเที่ยวฟรีหรือว่าต้องการที่จะ มีรถใหม่ขับครับเชิญชวนเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าท่านใช้สินค้าแล้วดีบอกต่อเนี่ยนะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับมีคนพร้อม2คนที่จะเข้าร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยนะครับทุกคนซื้อคนละ2ขวดเนี่ยนะครับก็ท่านก็เริ่มมีรายได้ละบริษัทถือว่าท่านได้แนะนำคนให้กับบริษัทครับบริษัทก็มีเงินปันผลให้กับท่านนั่นเองนะครับแล้วเราก็ถ่ายทอดวิธีการให้กับเพื่อนของเรา2คนเนี่ยให้เขาไปบอกต่อครับทุกคนก็จะบอกต่อเป็น2เป็น2ไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะเราก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับจากชั้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ากฎของการ ผ่อนแรงหรือว่ากฎของการทวีคูณก็จะเริ่มทำงานแล้วจากตัวท่านเองครับนับ1เนี่ยก็จะมี2นะครับใน4นะครับมี8นะครับแล้วก็มี16นะครับแล้วก็32เพราะฉะนั้นชั้นเนี่ยรายได้ก่อเกิดขึ้นอย่างแน่นอนทุกชั้นทุกชั้นท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ละชั้นแต่ละชั้นคือ1วัน1วันของท่านท่านก็มีรายได้ทุกวันครับ เชื่อตรงนั้นตรงนี้ก็คือรายได้ที่ก่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ถ้าเป็นชั้นที่5เนี่ยบริษัทคำนวณมาแล้วนะอยู่ที่รายได้อยู่ที่ 2,400 ครับซึ่ง 2,400 เนี่ยนะครับ ถ้าท่านมีตำแหน่ง SD ท่านมีรายได้สูงสุดอยู่ที่ 1,500 บาทครับเพราะฉะนั้น 2,400 นะครับท่านก็จะได้ 1,500 บวกกับ500 เป็นค่าลิขสิทธิ์รวมเป็น 2,000 ครับอันนี้ถ้าท่านอัปเกรดตัวเองให้เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นก็มีโอกาสที่จะมีรายได้สูงขึ้นอย่างแน่นอนครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านนะครับ ใช้ชั้นที่6เนี่ยนะครับรายได้ของท่านก็จะมากขึ้นละนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้นะครับรายได้ของท่านอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าท่านเป็นตำแหน่งเดิมครับรับ 2,000 กว่าบาทไปนะครับเพราะว่ารายได้สูงสุดของท่านยังอยู่ที่ 1,500 บาท อยู่เดิมนะครับแต่ถ้าเป็นชั้นที่7ครับถ้าเป็น SD อยู่ก็รับ 3,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้า อัปเกรดตัวเองนะครับอาจจะมีรายได้สูงขึ้นถึงหลักหมื่นเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าชั้นที่8ครับผมแนะนำให้ท่านนะครับอัปเกรดตัวเองเป็น Diamond Director เลยเพราะว่าในชั้นนี้ครับท่านจะมีรายได้ 20,000 กว่าบาทเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับถ้าท่านมี 20,000 กว่าบาท นะครับลงทุนซื้อสินค้าครับ12 ขวดในแพ็กเกจ Diamond Director เนี่ยก็เป็นเงินอยู่ที่ 19,200 บาทครับไม่ถึง 20,000 บาทครับท่านได้รับสินค้าไป12 ขวดนะครับสินค้าของเรามีอายุถึง 2 ปีครับท่านสามารถที่จะจัดจำหน่ายภายใน 2 ปีขายคิดว่าหมดไหมครับหมดแน่นอนครับอันนี้ก็ถือว่ากำไรหรือว่าต้นทุนก็กลับคืนมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านกินก็สามารถที่จะมีสุขภาพดีเดือนละขวดเดือนละขวดก็ถึง 1 ปีเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าท่านมีสุขภาพดีและที่สำคัญครับรายได้วันนี้ก่อเกิดขึ้นมาอีกนะครับ20,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้นลงทุนไป 19,000 ได้มา 20,000 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะครับสินค้าที่ได้มาก็ฟรีๆแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยถ้าเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจอื่นๆนะครับต้องอาศัยทำเลนะครับต้อง มีเงินไปอีกก้อนหนึ่งไปเป็นเงินที่จะซื้อสินค้ามาสต็อกหรือว่าการเงินหมุนเวียนในระบบนะครับตรงนี้นะแต่ของเราไม่จำเป็นเลยครับวันนี้ท่านก็สามารถที่จะมีรายได้นะครับจากการทำธุรกิจได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องอาศัยทำเลนะครับปากเปิดธุรกิจเปิดนะครับหรือว่าในกลุ่มโซเชียลของเราก็ได้นะครับ หรือว่านะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ สินค้ามีอายุถึง 2 ปีเลยเนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะทำธุรกิจของเราได้นั่นเองแล้วก็ชั้นที่ 9 ครับชั้นที่ 9 ท่านก็ขึ้นตำแหน่ง Star เลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษใครที่มียอดคะแนนนะครับสายซ้ายขวาตั้งแต่ 5,000 คะแนนขึ้นไปครับก็ขึ้นตำแหน่ง Silver Star เลยนะครับบริษัทแต่งตั้งให้ท่านเป็น Silver Star เลยนะครับตรงนี้รับ 0.5% จากเครือข่ายทั่วโลกมาเป็นโบนัสแล้วก็รับ 10,000 บาทเป็นเกณฑ์เงินผ่อนรถเลยนะครับแล้วก็รายได้ในส่วนนี้ท่านก็จะได้รับอีกเพราะว่า 2 คนแรกที่ท่านชวนมาเขาจะต้องอัปเกรดตัวเองเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับเหมือนชั้นที่ 8 ของท่านนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดนะครับถ้าเขาต้องการรายได้ 20,000 เขาก็ต้องอัปเกรดใช่ไหมครับและเมื่อท่านเป็น Diamond แนะนำ Diamond มารับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 60% เพราะฉะนั้นรับมาเพิ่มอีก 4,000 กว่าบาทครับแล้วก็รายได้สูงสุดในตำแหน่ง Diamond ก็คืออยู่ที่ 18,000 บาทเนี่ยท่านก็จะมีรายได้เข้ามาละแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์อีก 12,000 บาทครับก็สามารถที่จะทำให้ท่านมีรายได้อีก 30,000 กว่าบาทตรงนี้เพิ่มเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านก็จะสามารถที่จะเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วก็มีรายได้เข้ามาอีกและก็ที่สำคัญที่สุดครับวันนี้นะครับท่านแนะนำแค่2คนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมีรายได้ขนาดนี้แต่องค์กรของท่านเพื่อนของท่านคิดว่ามีเยอะไหมครับมีเยอะกว่า2คนแน่นอนนะผมว่านะเพราะแน่นอนที่สุดนะครับรายได้ของท่านก็จะมากขึ้นตามอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าท่านต้องการที่จะมีความฝันที่เป็นจริงครับก็สามารถที่ร่วมธุรกิจกับเราได้โดยใช้เงินหลักพันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเราก็จะสามารถไปท่องเที่ยวนะครับทำปีนี้เที่ยวปีหน้าครับประเทศเกาหลีใต้ครับที่เราจะไปท่องเที่ยวกันนะครับเมื่อท่านทำสะสมยอดนะครับใน ปีนี้นะครับแล้วก็ไปเที่ยวปีหน้าอังกฤษก็เช่นกันครับสะสมยอด1ปีครับไปท่องเที่ยวปีหน้าเช่นกันนะครับหลังจากที่ไวรัสสงบลงและรายได้อีกส่วนหนึ่งครับจะเป็นรายได้สูงสุดถึง 75% เลยเป็นรายได้จากการซื้อซ้ำครับเมื่อท่านซื้อซ้ำสินค้าเข้ามาอย่างน้อย2ขวดต่อเดือนเนี่ยท่านก็จะมี 20% ละนะครับ 20% นะครับหรือว่า20 คะแนนนะครับก็มี 20% หรือว่า 120 คะแนนหรือว่า12 ขวดครับก็จะกลายเป็น 40% นั่นเองนะครับแล้วก็รายได้อีกส่วนหนึ่งครับเป็นรายได้จากการที่ท่านซื้อสินค้าไปสต็อกในรหัสของท่านเองเนี่ยท่านก็จะมีรายได้อีก 5% ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกก้อนหนึ่งเข้ามาหรือว่า 10% นะครับในส่วนของ Pick and Pay หรือว่าศูนย์บริการของบริษัทนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับเมื่อท่านขยายงานเครือข่ายไปอีกท่านก็จะมีรายได้จากธุรกิจตรงนี้อีกนะครับ ลึกลงไป 5 ชั้นนั่นหมายความว่าการซื้อซ้ำในรหัส เดิมของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยท่านก็มีโอกาสที่จะมีรายได้ในระบบของ Unilevel นะครับแต่ละชั้นแต่ละชั้นได้อีก 5% นะครับแล้วก็ลึกลงไป 5 ชั้นเพราะฉะนั้นเรามีกี่คนก็แล้วแต่ครับ 1-9 ชั้นเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับเราแน่นอนเพราะฉะนั้นยิ่งแนะนำคนเยอะก็ยิ่งมีรายได้เยอะอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้อนาคตของท่านครับก็จะเป็นจริงอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีสุขภาพดีมีรายได้ครับก็สามารถที่จะใช้ธุรกิจของ Global One ครับเป็นเส้นทางที่จะไปสู่นำพาไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพียงแค่ท่านมอบสุขภาพดีๆให้กับเพื่อนนะครับมอบรายได้นะครับให้กับเพื่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าท่านเริ่มต้นก่อนนับ1ก่อนครับก็จะมีคนนับ2จากตัวท่านครับสมัครเข้ามาวันนี้ครับเลือกแพ็กเกจที่ท่านต้องการครับอย่างน้อยขอให้เป็นแพ็กเกจ2ขวดนะครับหรือว่าแพ็กเกจสูงสุดของเราเลยก็ได้นะครับก็จะสามารถรับผลประโยชน์ในแพ็กเกจ Diamond Director ได้เลยนะครับซื้อสินค้าไปสต็อกในรหัสของท่านครับแล้วก็อย่าลืมแนะนำครับคนอย่างน้อย2คนภายใน1วันนะครับหรือว่า2วันเนี่ยท่านก็จะมีรายได้ทันทีเลยนะครับเพราะแต่ละชั้นแต่ละชั้นถ้าเป็น1วันของท่านเนี่ยท่านก็จะมีรายได้ทุกวัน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 เข้ามาเลยนะครับยิ่งแนะนำทุกวันก็ยิ่งมีรายได้และปัจจุบันบริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษครับถ้าใครที่เป็นตำแหน่งโกครับ เป็นโกขึ้นไปเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะครับใครก็ได้นะครับที่ซื้อสินค้าในแพ็กเกจโกนะครับ4แพ็กเกจ6แพ็กเกจครับใน 1 เดือนครับก็สามารถที่จะรับรายได้พิเศษนะครับเป็นเงินรางวัลเงินสดเลย 3,000 บาทนั่นเองนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าท่านเริ่มต้นนะครับเป็นโกขึ้นไปนะครับแล้วก็แนะนำโกขึ้นไปเนี่ยท่านก็สามารถรับรายได้ได้แล้วนะครับ 3,000 บาทนะครับเป็นรายได้ต่างหากจาก รายได้แผนธุรกิจของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็สามารถที่จะมีความฝันที่เป็นจริงได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้รับธุรกิจดีๆนะครับตัดสินใจร่วมธุรกิจกับเรานะครับติดต่อผู้แนะนำของท่านได้เลยครับคนที่ แชร์ลิงก์นี้ให้กับท่านนะครับหรือว่าคนที่ แนะนำให้ท่านรู้จักกับ Global One ครับและวันนี้ครับผมชวินสุรฤทธิ์พงษ์ธนพิพัฒนาก็ต้อง ยินขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ครอบครัวThe Freedom นะครับเป็นทีมที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ Together we go เราเติบโตไปพร้อมๆกันครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ครอบครัว Global One นะครับอนาคตของคุณคือภารกิจของเราเรามาร่วมสานฝันอนาคตของท่านให้เป็นจริงนะกับธุรกิจของ Global One ตั้งแต่วันนี้ครับเริ่มก่อนสำเร็จก่อนได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ